สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจริยานำผาเช่นเคยนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะวันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะเรื่องพลังงานบนโลกของเรานะคะนะในคลิปที่1นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องพลังงานบนโลกของเรานะคะ พลังงานบนโลกของเราแบ่งเป็น2บทนะคะบทที่1คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานนะคะ จากภาพค่ะนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะนะ ในนี้ก็คือภาพนี้ก็คือจะมีแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะแล้วก็จะมี เป็นเสาสูงๆมีพัดลมนะคะซึ่งเหมือนกับกังหันนั้น หมุนอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ นะคะดังนั้นนะคะคุณครูให้นักเรียนนั้นดูภาพอันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ กลับมาเฉลยกันท้ายคาบนะคะนักเรียน ค่ะนะคะนักเรียนมาดูนะคะว่าในรูปนี้คุณแม่ท่านนี้กำลังทำอะไรคะ ใช่ค่ะรีดผ้าใช่ไหมคะนะคะนั่นก็คือการเปลี่ยนพลังงานนะคะจากพลังงานไฟฟ้านะคะกลายเป็นพลังงานอะไรคะที่ทำให้ผ้าเรียบ ใช่ค่ะพลังงานความร้อนใช่ไหมคะ พลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมีหลายรูปแบบนะคะ เรามาดูกันละค่ะพลังงานอันดับแรกก็คือพลังงานกลนะคะคือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรงแล้วทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ นะคะ พลังงานแสงนะคะคือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์นะคะ พลังงานเสียงคือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ นะคะ และสุดท้ายพลังงานไฟฟ้าก็คือพลังงานที่อิเล็กตรอนนะคะเคลื่อนที่นะคะทำให้เกิด เป็นกระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไปการเปลี่ยนแปลงพลังงานรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ นะคะ การเปลี่ยนแปลงพลังงานในรูปนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของกาน้ำใช่ไหมคะเปลี่ยนพลังงานความร้อนนะคะ พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะคะทำให้น้ำในกานั้นร้อนขึ้นนะคะ ต่อไปการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานแสงทำให้เราได้แสงสว่างจากโคมไฟนั่นเองนะคะ ต่อไป อะไรคะนักเรียนใช่ค่ะวิทยุนะคะการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานเสียงทำให้วิทยุของเรานั้น มีเสียงนะคะ ต่อไป การเปลี่ยนแปลงรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งนั้น มาจากอะไรได้บ้างนะคะ พลังงานจากแสง อาทิตย์โดยใช้แผงเซลล์สุริยะนะคะเป็นอุปกรณ์รับนะคะและเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ ต่อไปอะไรอีกคะเครื่องคิดเลขค่ะเครื่องคิดเลขจะใช้เซลล์สุริยะเป็นส่วนประกอบอยู่ภายในจึงเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ เรามาดูคลิปกันค่ะนักเรียนนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปแล้วนักเรียนก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วเรามาเรียนต่ออีกนิดนึงนะคะพลังงานรูปหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้มากกว่า1พลังงานนะคะมีอะไรบ้าง นะคะหลอดไฟค่ะ นะเปลี่ยนพลังงานอะไรไปเป็นพลังงานอะไรคะ พลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานแสงและก็พลังงานความร้อนนักเรียนจะเห็นว่าเวลานักเรียนนั้นนะคะอยู่ใกล้ หลอดไฟหรือว่าโคมไฟก็จะมีพลังงานความร้อนนะคะมาสัมผัสให้เรารู้สึกถึงความร้อนด้วยนะคะ ต่อไป นะคะ การ เมื่อเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานแสงและพลังงานความร้อนก็ทำให้หลอดไฟมีแสงสว่างและเมื่อเปิดนานๆก็ทำให้เกิดความร้อนใช่ไหมคะ ต่อไปโน้ตบุ๊กค่ะนะเป็นเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานแสงพลังงานกลพลังงานความร้อนแล้วก็พลังงานเสียงนะคะ ทำให้โน้ตบุ๊กนั้นมีภาพเสียงและขณะ ที่งานทำงานนั้นมอเตอร์ของใบพัดจะหมุนเพื่อระบายความร้อนออกจากโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็คือกลายเป็นพลังงานกลกับพลังงานความร้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปไดร์เป่าผมค่ะนะคะไดร์เป่าผมเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานกลแล้วก็พลังงานความร้อนนะคะทำให้มอเตอร์ของเครื่องนั้นหมุนและทำให้เกิดความร้อนขึ้นนะคะ เมื่อตอนต้นชั่วโมงคุณครูให้นักเรียนดูภาพนี้ใช่ไหมคะ คุณครูให้นักเรียนคิดแล้วมาตอบช่วยกันตอบคำถามค่ะนะคะว่า นักเรียนคิดว่าพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไรนะคะนักเรียนเรียนมา จาก สักพักหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณครูสอนนักเรียนก็สามารถตอบคุณครูได้แล้วว่าในรูปนี้คืออะไรนะคะ จากภาพนี้นักเรียนก็ต้องตอบว่าเป็นพลังงานลมและเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะพลังงานลมเกิดจากพลังงานกลโดยใบพัดของกังหันลมที่ติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเมื่อกังหันหมุนจึงทำให้ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะนี่คือนะคะ พลังงาน ลมนะคะต่อไป ที่เป็นแผงเซลล์สุริยะก็คือพลังงานแสงอาทิตย์เกิดจากแสงของดวงอาทิตย์ตกลงมาที่เซลล์แสงอาทิตย์ซึ่งมีสารกึ่งตัวนำดูดกลืนพลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะคุณครูก็จะมีใบงานประจำวันนี้นะคะมี1ใบงานเท่านั้นนะคะนักเรียนนะคะให้นักเรียนนั้นเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะและนะคะ วิเคราะห์นะคะแต่ละข้อว่าเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานอะไรบ้างนะคะง่ายๆค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ต้อง ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ